เออแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง มารับของฟรีที่นี่ก่อนนะครับพระผงดอกเข้าพรรษาครับมารับของฟรีก่อนครับตอนนั้นยังไม่แจกครับเออเจ้าหน้าที่เขาบอกยังไม่แจกครับยังไม่แจกเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเขาแจกนะครับแต่ตรงนี้ก็แจกแล้วครับนี่ครับพระผงดอกเข้าพรรษานะครับมาแจกแล้วครับเออแจกให้ท่านฟรีนะครับท่านจะทำบุญก็ใส่ลงไปในตู้เลยนะครับเราไม่หักค่าใช้จ่ายเราไม่เอาเข้าพกเข้าห่อแต่เราจะนำไปบริจาคกับทุกๆวัดในอำเภอพุทธบาทเพื่อ ความเจริญรุ่งเรืองของพุทธศาสนาต่อไปนะครับเอ่อเรียนเชิญทุกท่านเลยครับเรียนเชิญทุกท่านเลยโอกาสนี้โอกาสดีแล้วนะครับอย่าปล่อยโอกาสนี้ให้หลุดลอยไป เรียนเชิญครับเรียนเชิญครับเอ่อรับไปฟรีเลยนะครับเอ่อพระผงดอกเข้าพรรษานี้นะครับเอ่อมีตั้งแต่รุ่นหนึ่งนะครับ